สวัสดีค่ะป้า BamTourKinTiew วันนี้พาไปเที่ยว โรบินสันแอร์พอร์ตนะคะ เมื่อวันอาทิตย์มีงาน ขายกระบองเพชรนะคะ มีงานกระบองเพชรโชว์นะคะ หลากหลายจากทั่วโลกนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ กระบองเพชร ต้นเล็กนะคะ เล็กกว่านิ้วก้อยอีกนะคะ ต้นราคาเริ่มต้นที่ตั้งแต่ 20 บาทนะคะ จนถึงหลักพันนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ พอดีไปเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เอาเก็บภาพมาให้ชมกันนะคะ ก็ไม่เคยเห็นหลากหลายมากมายขนาดนี้นะคะ น่ารักนะคะ แฟนพันธุ์แท้ของกระบองเพชรนี่ชอบแน่ๆนะคะ สวยงามนะคะ สอบถามน้องๆเขาก็ บอกมาจากหลากหลายประเทศเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ไปหลงอยู่ในนั้นตั้งนานเลยนะคะ เลี้ยงยากเหมือนกันนะคะ มีต้นชื่อต้นมิราเคิลนะคะ อันนั้นต้นเล็กนิดเดียวนะคะ หลักพันเลยนะคะ มิราเคิล สวยงามนะคะ พวกน้องๆเพื่อนๆ FC ทั่วโลก ชอบไหมคะป้าแบมเอากระบองเพชรมาฝากนะคะ น่ารักนะคะ มีทุกสายพันธุ์เลยนะคะ แบบไร้ใบ แบบไร้ดอก แบบมีดอก นี่ก็สวยนะคะ ออกดอกสะพรั่งเลยนะคะ ดอกเขาสวยน่ารักจุ๋มจิ๋มตะมุตะมินะคะ น่ารักจังเลยนะคะ ในต้น 80 บาทก็เยอะเลยนะคะ ต้นเล็กนิดเดียวนะคะ เหมือนดาวเลย เหมือนฟักทองนะคะ บางต้นก็มี หัวเหมือนนก อันนี้ก็สวยนะคะ หลากหลายสายพันธุ์ สีสันสวยงามมาก รีบถ่ายนะคะ เพราะว่า ไม่ได้ซื้อเขาก็เกรงใจนะคะ ก็เดินผ่านๆก็รีบถ่าย ลายหูลายตานิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วย <laughs> ต้นนี้นะคะ เคยเห็นนานมากเลยนะคะ ต้นใหญ่มากเลยนะคะต้นนี้นะคะ เคยเห็นต้นใหญ่ๆที่บ้านเพื่อนนะคะ 20 กว่าปี ต้นนี้ก็แปลกนะคะ มีขนเหมือนจะนุ่มเลยนะคะ สวยนะคะ ป้าแบมก็ไม่มีความรู้ในกระบองเพชรเท่าไหร่นะคะ ก็เพิ่งไปชมงานนี้งานแรก เก็บภาพสวยๆน่ารักมาฝากนะคะ น่ารักไหมคะ นี่ก็เป็น อุปกรณ์ที่เขาใช้ นี่นะคะ นี่ก็เป็นกระถางนะคะ โอ้หลักพันเลยนะคะ เขาดีไซน์มาเป็นต้นกระบองเพชรเลยนะคะ สวยงามมาก สวยจริงๆนะคะ หลากหลาย ลวดลายสวยงาม เอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ ดู นี่นะคะ เนี่ยค่ะ คางคกอะค่ะ พันคางคก ชื่อเขาน่ารักเนาะ พันคางคกนะ ต้นละ80 บาท ต้นเล็กๆก็ต้นละ30 บาท ต้นนี้นะคะ250 บาท โอ้ ราคาดีงามมากเลยนะคะ ขายต้นหนึ่งนี่ได้ค่าแรง วันหนึ่งเลยนะคะ สุดยอด ดูจะเลี้ยงยากเหมือนกันนะคะเนี่ย ต้นนี้นะคะ เล็กมากๆนะคะ200 กว่าต้น นะคะ ที่เห็นแล้วต้นเล็กที่สุดนะคะ ต้นนี้นะคะ ไปยืนดูตั้งนานไปถามเจ้าของเขานะคะ โอ้ เล็กจริงๆนะคะ ดูสิคะที่อยู่ข้างใน ข้างใต้ต้นเล็กที่สุดเลยนะคะ เล็กจะเท่าไม้ขีดไฟแล้วมั้งคะนะ เล็กจริงๆนะคะ นี่ก็มีดอกนะคะ สวยสวย สวยมาก ออกดอกบานสะพรั่งเลย สวยจริงๆนะคะ นี่ก็คงเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะคะ อาชีพที่ทำแล้วรวย ขายกระบองเพชรนะคะ เนี่ยนะคะ Miracle นะคะ ต้นแบบนี้นะคะ ไปถามเขาบอก Miracle พันหายากแพงนะคะ ต้นหลักพันเลยนะคะ Miracle เนี่ยนะคะ 2,000 นะคะ โอ้โห อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ แปลกมีหนาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้า BamTourKinTiew อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ 3 โมงเย็นและ 3 ทุ่มนะคะ